ตอกเข้าไปละนี่ช่างตอกไปละ แล้วมันจะรู้ได้ไงมันสุดไม่สุดอ่ะ ช่างน้อย
อ๋อมันมีบ่ามันอยู่
บ่าใช่ป่ะอ๋อ
มันมีบ่าอยู่ใน mark ตรงนี้
อ๋อบ่า mark เห็นละเห็นละ
มันมันเนี่ยพวกนี้จะเป็น mark
อ๋อโอเค
ถ้าเราต้องใส่
นี่เปลี่ยนใบพัดใหม่เนาะได้ของใหม่ละเหมือนเครื่องใหม่เลย
ก็
เหมือนเครื่องใหม่แล้วตอนนี้
ตอนตีเข้าไป
ตามอายุ เห็นไหม
เนี่ยเรารู้ mark ตรงนี้มันจะให้แผ่นมันเท่ากัน
โอ้ mark แผ่นเออ
อ่าให้ให้ใบพัดกับตรงนี้ตรงเท่ากัน
แบบนี้มันขึ้นอยู่ช่างตอกขึ้นอยู่ประสบการณ์ของคนบางคนตอกก็ตอกมากตอกน้อย
ครับ ครับต่อต่อมันจะถึงบ่ามันพอดี
ถึงบ่ามันชนบ่าพอดีเนาะ
ครับแล้วถ้าเกิดมันเลินมานิดหน่อยแล้วก็
นั่นนะ นิดเดียว
เนี่ยมันจะพอดีเลย
พอดีเป๊ะเลยทั้งนั้นนะมาบ่ามันจะมีเขี้ยว
มันจะเรียบเรียบ
มันจะเรียบเลยแบบเห็นละ
อ่าแล้วตรงนี้ก็จะไปประกบกัน
ไปประกบกับแผ่น
ประกบไปตรงนี้
นั่นนะ แม่โอ้โหเสร็จแล้ว
แต่เราต้องเปลี่ยน O-ring ทุกครั้ง
เปลี่ยน ควรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เอาต้องเปลี่ยน
ควรเปลี่ยน เพราะว่า O-ring มันมัน
ตามอายุ
อ่าเพราะว่าบางทีมัน
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
แต่ถ้ามันยังไม่นานมากก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะตัดปัญหาไม่ให้รั่วซึม
เห็นไหม นี่เบิกอะไรแท้หมดเลยเนี่ย ใช่
เพราะว่าบางครั้งมันมีความเสื่อมอยู่
อืม
มันก็เปลี่ยนแค่นี้แค่นี้ก็ใส่น็อตเข้าไป
เนี่ยมาเปลี่ยนช่างน้อยก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเห็นไหม มาช่างประสบการณ์แป๊บเดียวก็ไวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จจบหาอะไรแค่นี้
จะไปไหนน็อตนะ
ทำต่อ
นี่เราก็ล็อกด้วยน็อต
ขันน็อตตัว
น็อตตัวนี้มันจะเป็นน็อตกันคายนะ มันจะเป็น หัวมันจะเป็นพลาสติก
หัวไม่เหมือนกัน
มันมีพลาสติกกันคายอยู่
อ้าวแล้วแบบนี้ไม่แตกกว่าพลาสติกอ่ะ
อ๋อมันพลาสติกมันจะช่วยให้หนืดไง
อ๋อมันหนืดนะอืม
ข้างนอกมันเป็นข้างนอกมันข้างในมันไอ้ตรงนี้มัน
อลูมิเนียม
เขาเรียกหัวตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกแต่แต่ตัวมันก็เป็นน็อตเป็นสแตนเลสเป็นอะไร
อืม ใช่ไหม
แล้วเราถ้าเกิดมันมันคายมันวิ่งนิดหน่อยก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบางทีเราขาดแล้วมันวิ่ง เราก็หาอะไรค้ำหน่อยก็ได้